สบายดีพี่น้อง
ตูสิเอาข้าวตัวนี้ไปก่อนแม่นบ่
แม่น
คือบ่เอาตัวนั้นไปก่อน
ตัวใดะ
ตัวในน่ะ
ตัวในน่
ใช่ เอาตัวในน่ะไปก่อน แล้วกะไปขนขึ้นมาจากไฮ่นา แล้วเอาไปก่อน ตัวนี้ไว้สีตามหลัง นี่น่ะ ซั้นในน่ะ หยับไปใกล้ๆเด้อ หยับไปใกล้ๆ ทีมงานมัดข้าว ทีมงานขนเฮามื้อนี้ แดดเปรี้ยงขนาดเลยพี่น้อง ร้อนขนาด เสร็จแล้ว เธอคนสวยทำงานตึกสูง กับหนุ่มลูกทุ่ง ห่างฉันเหลือเกิน เขยหล้าพ่อน้องเท็น บักไข่ อีแม่สอน อีเอื้อย โอ้ย เถียงนาฮัก เถียงนาฮ้าง อีแม่สู้ไหมแม่ ไม่สู้เหรอ ไม่สู้เลยจักดี้ โอ้ย มื้อสุดท้ายแล้วเนาะแม่มื้อนี้เนาะ สิได้รับรางวัลคนขยันอยู่บ่เนาะมื้อนี้ คุณป้าครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคุณป้า แล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้ว ใช่ไหมแม่ คุณป้าบอกว่าคือสิมาเอาคู่มื้อแท้รางวัลคนขยันนี่ ไม่ใช่ฮะคุณป้า วันนี้เป็นวันสุดท้ายฮะ เนาะแม่ เอ้า <laughs> อีแม่ว่าอยากได้คู่มื้อแล้วกินคู่มื้อว่าซั่น ควายไผ ควายเฮาบ่ หรือควายไผ แม่นบ่สิน ไปแม่ <coughs> ก็คือให้คู่มื้อแท้ ตั้งแต่เฮิงแล้ว ไป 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 แคท มาเด้อ มาดข้าว แคท มามาดข้าวนี่มึงนั่น เดี๋ยวคุณป้าให้รางวัลนี่ ให้เท่าไรก็เอาเนาะแม่เนาะ บ่หวังฮอด 500 ดอกเนาะ นั่นเด้คุณป้าครับ อีแม่ว่า คุณป้าให้เท่าไรก็เอาครับ มื้อนี้นะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันสุดท้ายของเราเลยเนาะแม่
คุณป้าจะว่าวันสุดท้ายแล้วก็สิโป้ให้ก็แล้วแต่
คนละพันไปเลยใช่ไหมคะ
โอ้ย วันสุดท้ายคุณสิโป้ให้
คนละพันก็เอาค่ะ สวัสดีค่ะ
1,000 กีบค่ะ คุณป้าบอก
พันอะไรก็เอาค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับคุณป้า
โอ้ย ขอบคุณคุณป้าล่วงหน้าค่ะ
คุณป้าใจดีสิให้เท่าไรก็เอาครับ
คุณป้า 50 ก็บ่ตีเลยคุณป้า
กำลังใจมื้อสุดท้ายเนาะแม่
แม่ มื้อสุดท้ายมื้อที่เลิกไฮ่เลิกนา
ที่จริงนะงานแข่งเรือชานุมาน อำเภอชานุมานมื้อนี้เด้อครับ พี่น้อง หรือว่าคุณพี่ท่านอื่นอยากให้กำลังใจหรือว่า อยากเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนม ก็ยินดีนะครับเด้อ ยินดี เบิ่งดูต้นอันนี้นะ ปีสิมา มากะหลายเลยนี่เอื้อย มาผ่ามาพันถิ่มเลยนะ กูรำคาญเด้ แม่ หกอะไร มันแม่นต้นอันเดียวกันอยู่กับต้นนั้นนะ คนละอย่างบ่ กับในกกอันนั้น
นะ บ่ คนละอย่าง นี่นะ กกมันกิ่งหายต่อกกคุณป่าน่ะ
ตัวนี้เป็นยาใช่ไหมตัวนี้
เขาว่าเป็นยาดีตับดีปอดหน่อย
<coughs> ถ้าป่วยแล้วตายเลย ไม่ดีสักอย่าง เขาขนถืกอยู่บ่เด้ข้าวน่ะเนาะ เด็กๆ ทีมงานเฮาคือน้อยกว่าเก่าแม่ มันเป็นจั่งใดก่อเดี๋ยวนี้ เขาบ่ให้เขามามัดซ่อยกันก่อน เด็กน้อยหั้นแหละ
เขาไปหันรถ หันรถแล้วเขาจะเข้าไปใส่
ไปให้เขาขนข้าวซะ
เขาขนข้าวเลย
นั่นนะ
นั่นแหละ บอกถ้าเขาขันจะให้เขาลงมาขนที่เรามัดเลย
เอา
เขายังไม่ลงมามั้ง
อ๋อ มันไม่เข้าใจนะ มันขนตรงนั้นน่ะ เห็นไหม
แล้วเขายังได้ขึ้นไปในปั้นบ่อนเดียวกัน
คนละเรื่องเดียวกันเลย สิปั้นแยก แล้วสินับแยกว่า เออ สิไปกองแยกไว้เด้แม่ นาแม่บักเทนมันสิได้จักสอบ อยากฮู้หั้นเด้
นาแม่เทนก็ 2 เรียนนั่นแหละ 2 เรียนเนาะ
นั่นแหละ ลูกก็บอกเขาแล้วว่าเอาตัวในนั่นไปกองไว้ก่อน แล้วลงมาเอาอยู่ไฮ่นานี่ ขึ้นไปกอง สิปั่นตัวนี้ก่อน จะได้ชุดเดียวกัน
ในก่อนบ่
แม่น เขากำลังขนอยู่เดี๋ยวนี้นะ อีแม่สอน FC บอกว่าอีแม่น่ะอย่าคักหลายเด้อ อย่าคักหลาย กับผู้บ่าวน้อยนะ กับผัวเด็กน่ะ เคียวไง อย่าเคียวให้มันมาก อิจฉา จากที่อิจฉามันก็จะกลายเป็นเอือมระอา
แม่น
อิจฉาแล้วเนาะ ก็ไม่มีเหมือนแม่สอนเนาะ
ผัวผัดสะกิดบ่เซา เบื่อได้แม่ เออ อีเอื้อยนี่เด้นี่ กูเห็นแล้ว อีเอื้อย นี่ อีหนู มันมาเหี่ยตรงนี้เอง มันขาด เออ ตอนนี้กูยังบ่ทันปล่อยแบ้เลยเนาะ แม่นบ่หนู อ้าว มึงไม่รู้ได้ไงเนี่ย กระดิ่งแบ้ข่อย มันมาเหี่ยในนี้ ข่อยว่าอยู่ มันไปเหี่ยในไส มื้อนี้ก็รอกำลังใจจากคุณป้าแม่นบ่แม่
โดย
นั่น บ่ได้ว่าแต่อีแม่นะแม่เอ้ย ทุกคนที่รออยู่ คุณป้าบอกว่าวันนี้เอาคนละ 100 ไปพอนะ
ค่ะ เท่าใดก็บ่ว่า กินเท่าใดก็บ่เว้าค่ะ ค่า 50 ก็บ่ว่า
แต่จะบอกคุณป้าบอกว่า ค่าไปลงสีบักหรั่งนะ ตอนแรกว่า 10,000 พอไปถามคักๆ แล้วก็คือว่าแล้วมันก็ขึ้นราคาเป็น 11,000 ค่ะคุณป้า
เขาเจ้าเพิ่นว่าไปต่อ
ยังขาดอยู่ 1,000 จั่งสิอันนี้ ก็สิคุณป้าคือเก่านั่นแหละเนาะแม่ คุณป้าบ่ซ่อยก็คือลายมันก็คือสิ ลายมันก็สิบ่ครบ ลืมบอกคุณป้า สรุปแล้ว ไปลงสีลายอันสักบักหรั่งนะ 11,000 จีโน่นี่ยังบ่ทันแตะ จีโน่ บักอ้วนน่ะเบิดเรียบร้อย เงินหมื่นวันนั้นเรียบร้อย ดีแต่มื้อนี้นะ ดีแต่มื้อนี้มันลมเนาะ เกี่ยวข้าวก็สิบ่ฮ้อนปานใด เขาอีซุยเขาเกี่ยวท่งได้เดี๋ยวนี้แม่ เขาอีซุย เอ้า ยังบ่ทันเกี่ยวบ่ตอนนั้นน่ะ มันได้หลายคนอยู่แม่ เอา ยังบ่ทันเกี่ยวบ่อีพ่อนะ ปาดโธ่
ทุ่งใกล้ๆ เพิ่นเขารถจูดแซวเพิ่นยังเพิ่นเกี่ยวอยู่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือ 5 ไฮ่ เหลือ 7 ไฮ่ เหลือ 8 ไฮ่ มัดไปอีก 8 ไฮ่ ขึ้นไปเบิ่งเด็กๆ ขนข้าวก่อน เป็นจั่งใด แล้วก็สิตามรถ รถนี่สงสัยสิได้เอารถคันใหม่แล้ว กูเบิ่งคักแล้ว สิได้มาอารมณ์เสียย้อนรถอันปั่นข้าวนี่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเด้อ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ที่ติดตาม เออ แบ้เฮายังบ่ทันปล่อย ไปปล่อยแบ้ก่อน ไปปล่อยแบ้ก่อนนะ